ณลำดับต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน รับชมการแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี ลีก สาม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ขอเสียงปรบมือต้อนรับสโมสร นอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดและสโมสรเขลางค์ยูไนเต็ด
เย้
มาในเสื้อชมพูกางเกงดำถุงเท้าชมพูครับสโมสรนอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ด และมาในเสื้อขาวม่วง กางเกงม่วงถุงเท้าสีม่วงครับสโมสรเขลางค์ยูไนเต็ดครับ ลำดับต่อจากนี้ไปครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน ได้โปรดสองโดยกฟผแม่เมาะครับน้องๆจากโรงเรียนศพป้าวิทยาและโรงเรียนศพเมาะวิทยาครับ สโมสรเขลางค์ยูไนเต็ดครับกราบขอบพระคุณนะครับร้านลำปางสปอร์ตครับหจกพระสินคอนกรีตร้านเฮงลำปางบริการเต็นท์เช่า ร้านวรัญญาเภสัชร้านก๋วยเตี๋ยวนายกอร้านต้นตระกูลเย็นตาโฟ